สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
เราจะลงไปดูนะฮะ เพราะตอนนี้น้ำแห้ง
ครับไป
เอาไป
ครับไปสไลเดอร์อู้
น่ะไอ้ที่ก็มาเล่นตรงนี้
นะครับลงมาถึงกันแล้วนะครับ ผมไม่ค่อยคิดคอนเทนต์เลยนะครับ ผมเลยมาถ่ายคลิปต่อ
คือยังไงก่อนคะ
นี่ครับ
อุ้ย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 
นี่คือ
โคดูดไอ้จ้าโคดูด
ครับน้ำแห้งครับ เอ้าเพื่อนผมโดนคนดูครับเอ้า
อุ้ย ดูเยอะยารองเท้าไปล้างหน่อย
เรียบร้อยมึงไปล้างตีนเลยแน็ก
โอ้โห นี่ครับรองเท้าเพื่อนผมครับ
ไอ้แก้ว
โอ้โหเพื่อนผมนะครับโดนโคลนดูดบ่อยๆมันมากนะครับ นี่นะครับ จะมีพวกปลาซิวปลาอะไรอยู่เพียบเลยนะครับ นี่คือ
ไอ้จ้า
บรรยากาศของหมู่บ้านผมครับ
เอารองเท้า
อ้าวเพื่อนผมโดนอีกแล้วครับโอ้
เอารองเท้าไปไว้ข้างบนแล้วให้พวกข้างบนถ่ายให้เรา
ย เฮ้ยหนอ
เอารองเท้าไปไว้ข้างบน
ร้อยแล้วกู
เอารองเท้าไปไว้ข้างบนรองเท้าเขาอยู่ไหน
โอ้โห
มานี่มาเอารองเท้ามาทุกคน
เพื่อนผมนะครับเขาโดนโขนดูดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องด้านบนถ่ายนะครับ
ข้างรองเท้าเขาอยู่ไหน
ตาบอดเหรอ
น่าครับ ตรงนั้นครับเอาครับ
ให้ข้างบนถ่าย
พวกนี้มาแน่
เอาแล้วนะครับ จะมีการมีปัญหากันนะครับ ฟ้องไม่แก่กันนะครับ
อ้าว
ให้ตากล้องถ่ายผมให้ผมหน่อยนะครับ
นินจารองเท้าหาย
ตากล้องครับถ่ายผมให้หน่อยครับเดี๋ยวผมลงไปหารองเท้าให้เพื่อนผมนะครับ
นินจา รองเท้าหาย
ไปทับเลย ไปแล้วไม่สนเนี่ยอะไรแล้ว
ไม่นะ เจอแล้วเจอแล้วซัก
รองเท้าข้างหูครับ
นินจารองเท้าไปไว้ข้างบนรองเท้าไปไว้ข้างบนรองเท้าจมนี่ไม่ได้เลย
โอ้ยนะครับนี่ครับคือฝีมือเพื่อนผมนะครับ การโดนโคลนจมที่น่าอับอายมากครับ
ไม่ล้างก่อนล้างก่อน
ระวังไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
ดังแบะ
โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดี
สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เราจะลงไปดูในคลอง นะฮะเพราะตอนนี้น้ำแห้งแล้วเราจะลงไปดูนะฮะ
ครับครับไปเราไปกันเถอะสไลเดอร์
ไม่เป็นไรตรงนี้เลยล่ะนะไปเป็นเพื่อนด้วย
สวัสดีครับตรงนี้ครับด้านล่างครับเพื่อนผมมันเดินลงไปกันนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผม
อุ้ย
โอ๊ย
โอ้ยคนดูดโอ้ยคนดูดครับคนดูดโอ้ยคนดูด
โอ๊ย โอ๊ย
ทุกคนคนดูดโอ้ยดูด
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ คนดูดพวกผมผู้คนที่นี่โหดมากเลยครับ
โอ้โห ครับคนที่นี่มันโหดมากครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาครับ เราต้องลงไปล่างตีนกันใช่ไหมครับ
พี่จ๋าให้พาไอ้ทามมันถ่ายตรงน้ำตกด้วยดิ
ตอนนี้นะฮะ
เดี๋ยวพวกผมกำลังล้างตีนอยู่นะครับ
ล้างเท้าล้างเท้านะครับ
เฮ้ยพี่จ๋าให้ทามถ่ายตรงน้ำตกนะ ทามถ่ายเลยเนี่ย
อยู่ตรงนั้นแหละ
นี่น้ำตก เฮ้ยกูว่าเล่นตรงนี้ดีกว่ามึง เขาคนโตเขาไม่รู้ว่าเรามาเล่นขี้โคลนนั่นนะ ฮัลโหลอย่านะว้าว
จ้าไปจบคลิปจบคลิป
ยากลำบากมากเลยนะครับ
จ้าจบคลิปจบคลิป
แต่เพราะว่าสถานการณ์ไม่ค่อยสะดวกครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่
บ๊ายบายวิธีการล้างเท้าของช่องเรานะฮะจากการลงโคลนที่โดนหลุมดูดมา
ครับ
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
มัน ผมน้ำไหมผมหน่อย
เฮ้ยถ้ามึงเดินตามมาล่องมาเลย
เดินมาเร็ว
ถ้าไม่เดินมามันน้ำมันไม่มาหรอกเดินมาถึงนี่สุดเลย
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
วิ่งมานะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะล้ม
มันน้ำมาแล้วนะทุกคน
รอนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
อู้ตีนดำเหมือนเดิมเลย
ทุกคนแล้วก็มีการแบบตีนดำเหมือนเดิมไปใกล้ชิดกันเถอะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกมาเลยมาเลย
มาครับ
ก็ใกล้ชิดมากเลยนะเนี่ยตอนนี้
ไม่แล้วครับ
นาลองตก โอเคครับก็ขอจบคลิปก่อนนะฮะตอนนี้เจ้าของช่องไม่ว่าง
ครับครับไม่ว่างจริงๆครับ
ไปจบ